สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้แม่จะแกงยอดเต่าร้างใส่กระดูกหมูเนาะ ใส่ผักละผักแคตวยนะเจ้า คนเมืองเปิ้นฮ้องว่าเขิงนะเจ้า เอายอดอ่อนมาหั่นมาซอยเสร็จเรียบร้อยไปตำเครื่องแกงเนาะ หอมกระเทียมนะเจ้า ใส่ครกลงไปเลยเนาะ ตามด้วยพริกแห้งนะเจ้า ผงชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า ตามด้วยกะปิและปลาฮ้าเนาะ แกงเมืองนี่ใส่ปลาฮ้าเยอะๆนะเจ้า คราวนี้ก็มาโขลกเครื่องแกงให้ละเอียดนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยไปหน้าเตาเนาะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป เอาหมูกับไอ้เครื่องแกงลงไปผัดไปรวนนะเจ้า วันนี้เฮาจะแกงใส่กระดูกหมูนะเจ้า ตามด้วยน้ำล้างครกเนาะ ล้างเครื่องแกงในครกใส่ลงไปนะเจ้า เพิ่มน้ำลงไปนิดหน่อยนะ คราวนี้เฮาก็อ่อมหมูจนสุกจนเปื่อยนะเจ้า น้ำเดือดบ่ลดบ่ลดก็ใส่ยอดเต่าร้างลงไปเนาะ ยอดอ่อนสุกง่ายนะเจ้า กำเดียวก็สุกนะเจ้า แกงสุกแกงเปื่อยก็ใส่ชะอมลงไปนะเจ้า ปิดท้ายด้วยใบชะพลูเนาะ หั่นซอยใส่ลงไปนะเจ้า มาชิมรสชิมชาติว่าจางหยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า แกงยอดเต่าร้างใส่กระดูก